ที่คนจำนวนมากไปเข้าใจกันว่าพระอานนท์ถูกปรับอาบัติทุกกฏ เคยได้ยินไหมครับ ไม่มีนะครับ <laughs> ไม่มีการพูดอย่างนั้นไม่มีการทำอย่างนั้นนะ จะเป็นอาบัติข้อไหนเล่า <laughs> ก็เพิ่งจะสังคายนาอยู่หยกๆว่าจะไม่มีการบัญญัติสิกขาบทเพิ่มจะไม่เพิกถอนสิกขาบทที่ทรงบัญญัติไว้แล้วอ่ะแล้วไปปรับอาบัติทุกกฏพระอานนท์ได้ยังไงล่ะ มันไม่มีนะครับพระอานนท์ไม่ได้ถูกปรับอาบัตินะครับ คือบาลีเป็นแค่ทุกขตังคำเดียว ฉบับแปลเข้าไปแปลเพิ่มเฉยๆจริงๆความหมายในที่นั้นหมายถึงการปรับโทษให้ยอมรับผิดอย่างนี้นะในอรรถกถานั้นก็อธิบายชัดเจนอยู่ประเด็นนี้นะคำว่าท่านอานนท์เรื่องนี้ท่านทำไม่เหมาะสมถ้าบาลีก็คืออิทัมปิเตอาวุโสอนันทะทุกขตังเห็นไหมทุกขตังคำนี้เลยแต่ไม่มีคำว่าอาปตินะครับ วิธีสังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือถ้าทุกกฏหมายถึงอาบัติเนี่ย ในพระบาลีบางทีจะกล่าวว่าทุกขตาปติไปเลย คือมีคำว่าอาปติประกอบไปด้วยเลย ทุกขตาปตินะครับ อย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดในอรรถกถาก็มีจริงๆแหละทุกขตังคำเดียวนะเพราะฉะนั้นต้องดูคำอธิบายเนี่ยแหละครับถึงจะรู้ว่ามันหมายถึงอาบัติหรือหมายถึงอะไร เพราะทุกขตังในบางที่ก็ไม่ได้หมายถึงอาบัติใช่ไหมอากตังทุกขตังเสยโยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมในพระบาลีนะครับ ต้องดูเป็นที่ๆไปอย่างเช่นที่นี้ก็เหมือนกันเนี่ยทุกขตังในที่นี้ไม่ได้หมายถึงอาบัติทุกกฏ เลยไปว่าท่านอานนท์เรื่องนี้ท่านทำไม่เหมาะสมนี้พระเถระทั้งหลายเพียงแต่กล่าวตำหนิว่าเรื่องนี้ท่านทำไม่เหมาะสม ไม่ได้กล่าวหมายถึงอาบัติ แท้จริงพระเถระเหล่านั้นไม่ใช่จะไม่ทราบว่าอะไรเป็นอาบัติอะไรไม่เป็นอาบัติ และพระมหากัสสปะก็เพิ่งสวดประกาศไปเดี๋ยวนี้เองว่าสงฆ์จะไม่บัญญัติสิกขาบทที่พระผู้มีพระภาคไม่ทรงบัญญัติไว้ จะไม่เพิกถอนสิกขาบทที่ทรงบัญญัติไว้แล้ว ถึงคำว่าท่านจงยอมรับความผิดนั้นตรงนี้ก็ทำให้เข้าใจผิดได้อีกนะเพราะบาลีเป็นเทเสหิตังทุกขตัง ถ้าไปแปลตามศัพท์ก็จงแสดง <laughs> ถึงทุกกฏ ก็เหมือนกับปรงอาบัติเลยใช่ไหมแสดงอาบัติอย่างนี้เนาะ พระเถระทั้งหลายก็กล่าวหมายเอาความอย่างนี้ว่าท่านจงยอมรับการทำไม่เหมาะสมนั้นอย่างนี้ว่าครับท่านผู้เจริญแต่ผมทำไม่เหมาะสม ไม่ได้กล่าวหมายถึงการแสดงอาบัติเห็นไหม แต่ผมเห็นจำนวนมากเลยนะครับที่เวลาไปพูดเรื่องนี้ต่อเนี่ยมันเพี้ยนไปได้ยังไงไม่รู้นะกลายเป็นหาว่าพระอานนท์ถูกปรับอาบัติ ไม่มีนะครับก็จำไว้แบบนี้นะว่าไม่มีอย่างนั้นนะครับหลักฐานเรื่องนี้มาในอรรถกถาสมันตปสาธิกาตนอธิบายปัญจสติกะขันธกะนั่นคือเรื่องสังคายนาครั้งที่หนึ่งนั่นแหละจะมีอธิบายประเด็นนี้ไว้